สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการถอดสลักข่าวและดิฉันสุภดาวิจักรชัยวงศ์ค่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของปัญหาสังคมอย่างหนึ่งนะคะปัญหากับเด็กกลุ่มหนึ่งค่ะที่หลายๆคนให้ฉายาเขาว่าเด็กแว้นหรือว่าเด็กซิ่งเด็กกลุ่มนี้ล่ะค่ะสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับประชาชนในยามค่ำคืนรวมทั้งผู้ใช้รถใช้ถนนและก็มักจะมีปัญหาต่างๆตามมามากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุการสร้างความรำคาญการทำลายร่างกายหรือแม้กระทั่งเรื่องของปัญหายาเสพติดซึ่งตรงนี้ค่ะทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะก็พยายามหามาตรการต่างๆออกมามากมายไม่ว่าเป็นเรื่องของการป้องกันการปราบปรามหรือว่าการติดตามผู้กระทำผิดแต่ในขณะเดียวกันคงไม่ได้มองแค่ว่ากลุ่มเด็กแว้นหรือว่าเด็กซิ่งเท่านั้นก็ยังมีในส่วนของผู้ปกครองผู้สนับสนุนร้านแต่งรถสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะก็ยังเป็นปัญหาที่อยู่ในวงจรที่เรียกว่าต้องช่วยกันแก้ไขเรื่องราวจะเป็นอย่างไรตอนนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกับโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย กรมการค้าต่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์ และ www.bangkokvoice.com
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการถอดสลักข่าวคุณผู้ชมยังอยู่กับดิฉันสุภดาวิจักรชัยวงศ์ค่ะวันนี้ค่ะเราจะมาเจาะลึกถึงปัญหาในยามค่ำคืนนะคะค่ำคืนดึกๆดื่นๆแบบนี้กับปัญหาที่หลายๆคนบอกว่าปัญหาสังคมนี้หลีกเลี่ยงที่จะไม่พูดถึงไม่ได้แล้วเพราะว่านับวันจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือเรื่องของปัญหาเด็กแว้นหรือว่าเด็กซิ่งแต่วันนี้ค่ะดิฉันไม่ได้มาพูดคนเดียวนะคะเพราะว่าวันนี้ดิฉันได้เชิญโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีดร.ปิยะอุทาโยมาร่วมพูดคุยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณสุภาดาครับ
ค่ะในการสัมภาษณ์ขออนุญาตเรียกท่านโฆษกนะคะ
ครับ ได้ครับ
จริงไหมคะท่านโฆษกมีหลายคนบอกว่าปัญหาสังคมเกี่ยวกับเด็กเนี่ยเด็กแว้นเด็กตีกันหรือว่าเด็กสกอยเด็กหนีเรียนเด็กเกเร
ครับ ครับ
เหล่านี้ล้วนมาจากปัญหาต้นตอเดียวกันคือเรื่องครอบครัว
โอ้โห ถ้าเรียกว่าถ้ายิงเป้าก็ตรงเป๊ะได้100 คะแนนเต็มเลยครับ เพราะจากสถิตินะครับที่เราได้ตรวจสอบย้อนหลังไป 5 ปี
ค่ะ
นะครับ เด็กต่างๆที่ถูกจับกุม ไม่ว่าจะเรื่องของเด็กแว้นที่เราแว้นบอยสกอยเกอร์นะครับ
ค่ะ
เด็กนักเรียนตีกัน หรือเด็กที่ไปมั่วสุมอบายมุขอะไรต่างๆที่เกี่ยวเด็กเยาวชน
ค่ะ
ที่กระทำผิดนะครับ เกินกว่า 90% มาจากครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์ครับ ไม่ว่าจะโดยเกิดจากครอบครัวที่หย่าร้างกัน
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่มีปัญหาทะเลาะกัน
ค่ะ
เด็กก็เข้าบ้านก็ไม่มีความสุขก็ออกนอกบ้านดีกว่า
ค่ะ
แล้วแต่จะถูกชักจูงไปทางไหน แถมอีกอันหนึ่งเรื่องยาเสพติด
อืมค่ะ
นั่นแหละเป็นมูลเหตุที่สำคัญ เขาต้องบอกปัญหารากฐานสำคัญแท้ๆเนี่ยอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับคุณสุภาดาครับ ปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเด็กเยาวชนเนี่ย ตำรวจเราเนี่ยไม่ได้มองเป็นปัญหาว่าเป็นอาชญากรที่จะต้องเอากันให้ตาย เพราะจริงๆถ้าเรามองรากของปัญหาจริงๆแล้วเนี่ยจะแก้ไขแม้แต่เรื่องเด็กแว้นเนี่ยครับ
ค่ะ
เราไม่ได้มองถึงแค่การจับกุมแล้วก็ส่งศาล อันนั้นงานมันง่ายที่สุดนะครับแต่จริงๆต้องแก้ปัญหาระยะ
ค่ะ
เป็นตอนๆอย่างที่ว่านะครับดังนั้นถูกต้องที่สุดว่าปัญหาของเด็กต่างๆที่เราจะคุยกันเนี่ยครับมันเกิดจากปัญหารากจริงๆคือปัญหาที่จากบ้านหรือจากสังคมเป็นหลักครับ
ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันก็มีคนบอกว่านอกจากในเรื่องของปัญหาครอบครัวแล้ว
ครับ ครับ
บางครั้งอยู่ที่ตัวเด็กเองหรือว่าเป็นแฟชั่นเพื่อนๆที่โรงเรียนเขาแข่งกัน
ครับ
แล้วแบบนี้ล่ะคะท่านโฆษกว่ายังไงคะ
ก็ผมมองว่าโยงออกมาสู่นอกจากออกบ้านมาก็เข้าสู่ชุมชน
ค่ะ
และสู่สังคมที่เขาไปเจอ
ค่ะ
ถ้าไปเจอไปจะเจอในสังคมโรงเรียน หรือสังคมในกลุ่มเพื่อนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
เด็กในวัยที่มีปัญหาที่เกี่ยวเด็กเรามาจูงมาสู่เด็กแว้นกันแล้วกัน จะอยู่ในวัยระหว่าง 12 ปี10ถึง15 ปีขึ้นไป ก็จะไม่เกิน
ค่ะ
25 แต่เยอะที่สุดจะอยู่ช่วงของ
ค่ะ
15 ถึง 18
15-18 เป็นเด็กกลุ่มไหนคะ
กลุ่มเยอะที่สุดกลุ่มเด็กแว้นเนี่ยครับเอาตีเป็นกล่องง่ายๆเราจะแบ่งเป็น 4-5 กลุ่มใหญ่
ค่ะ
กลุ่มแรกคือแข่งโดยอาชีพไม่ใช่มีอาชีพเป็นการแข่งนะครับคือเอะอะรวมกลุ่มไม่ได้อะ เสาร์อาทิตย์ละใจมันร้อน อยากจะแข่ง
เปรี้ยว
เปรียบกลุ่มพวกนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่จะเป็นเด็กที่ไม่เรียนหนังสือ
ค่ะ อืมค่ะ
หรือเมื่อไม่เรียนหนังสือแล้วก็ไม่มีงานทำเป็นเรื่องเป็นราว
ค่ะ
เกาะกินพ่อแม่วันๆหรือออกมาแข่งซิ่งหรืออาจจะประกอบอาชญากรรมอย่างอื่น
ค่ะ
ลักทรัพย์ลักเล็กขโมยน้อยติดยาเสพติดขายยาเสพติด แล้ววันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์ก็นัดกลุ่มกันแข่ง
อืมค่ะ
พนันได้แม้กระทั่งเงินรถ หรือคนที่นั่งซ้อนท้าย อันนี้เรื่องจริง
ค่ะ
อันนี้กลุ่มแรกเลยนะครับกลุ่มที่สองอันนี้อาจจะไม่ใช่กลุ่มที่แข่งเพื่อจะพนันกันแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็นรถยนต์นะส่วนใหญ่
ค่ะ
เป็นอาจจะอันนี้เป็นลูกคนรวย
ต้องมีสตุ้งสตังค์อะ
สตุ้งสตางค์แต่งรถเพื่อมาโชว์กัน
ค่ะ ค่ะ
มาแข่งกันใครเท่ใครขับรถเร็วกว่ารถดีกว่าอันนี้กลุ่มที่สอง
ค่ะ
อันนี้เป็นอีกปัญหาหนึ่ง กลุ่มที่สามก็เรียกว่ากลุ่มเสี่ยง
เป็นยังไงคะ
กองเชียร์
อ๋อค่ะ
แนวร่วมกำลังจะขึ้นชั้น
ค่ะ
เฮไหนเฮนั่นไปดูเขาก่อนยังไม่กล้าแข่ง
ค่ะ
แต่ว่าพร้อมจะขี่ตามเวลาจะเข้าจุด สมมตินัดแข่งกันตีหนึ่งกลุ่มนี้ก็จะขี่ตะเวนไปรอบเมืองนะครับเปิดเรียกแขกไปเรื่อยตามเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มนี้มีโอกาสเสี่ยงสูงที่จะพัฒนาไปเป็นกลุ่มที่หนึ่ง
ฉะนั้นท่านโฆษกกำลังจะบอกว่ากลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มที่สร้างปัญหาให้กับสังคมมากที่สุดณตอนนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับและจะเติมด้วยกลุ่มที่3เนี่ยจะเติมเป็นลูกคู่ตามไป
อ๋อก็เป็นวงจร
ในหลายกรณีพอมาดูพฤติกรรมการแข่งเหมือนกัน
ค่ะ
ไม่ได้ว่าทุกครั้งที่เขารวมตัวกันเขาจะต้องแข่งกัน คือแข่ง
และ
คือบางวันหรือบางห้วงเวลาก็แข่งจริง
ค่ะ
แข่งเพื่อพนันอะไรก็แล้วแต่แต่บางกรณีเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะจับกลุ่มแค่20หรือ30คัน ขี่ไปตามถนนต่างๆเราจะเห็นจะเจอบ่อยครั้งที่เป็นวันหยุดยาวๆ
ค่ะ
ที่มีประดับไฟตามท้องถนนเราก็จะเจออย่างเงี้ยเยอะเลย
ค่ะ
พวกนี้ไม่ได้แข่งแต่จะก่อความวุ่นวายโชว์รถยืนบนรถมั่งอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็จะส่งเสียงรำคาญแล้วใครมาเกะกะขวางทางก็บางทีจะขว้างปาหรือมีขั้นทำลายก็ได้เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะโดยแข่งหรือกลุ่มที่คอยไปโชว์ต่างๆเหล่านี้ล้วนแต่สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะแต่ในขณะเดียวกันทั้ง3กลุ่มเนี่ยคงปฏิเสธไม่ได้ว่าตามสถิติรายงานข่าวนะคะว่าอาจจะมีลูกของนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่บ้าง
ครับ ครับ ครับ
ลูกของข้าราชการระดับบิ๊กๆบ้าง
ครับ
แล้วตรงเนี้ยอาจจะเป็นจุดอ่อนทำให้การทำงานของตำรวจยากขึ้นไหมคะ
ไม่หรอกครับเพราะว่าในกลุ่มเหล่านี้มันจะไปอยู่ในกลุ่มที่สอง กลุ่มที่แต่งรถ ซิ่งรถ
รถเก๋ง
รถเก๋ง
ค่ะ
และกลุ่มนี้ก็จะแยกกัน นะครับส่วนใหญ่พวกนี้ <coughs> ก็จะทำประมาณวันศุกร์บ้างหรืออะไรบ้างสถานที่ก็จะต่างกันออกไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสถานที่ที่เราสำรวจเราได้เคยแถลงข่าวไปนะครับไม่ว่าจะพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลจังหวัดใหญ่ๆ
ค่ะ
เช่นไม่ว่าจะเป็นชลบุรี อุดรเชียงใหม่ยกตัวอย่างอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะส่วนใหญ่จะเป็นของการรถจักรยานยนต์ซะมากกว่า
ค่ะ
นะครับ ข้อสำคัญคือ สิ่งที่เป็นปัญหาที่ผ่านมา เราอาจจะไม่ได้แยกแยะประเภทอย่างนี้ออกมาชัด
ค่ะ
เมื่อเราแยกแยะชัดเนี่ยผมก็มองว่าเหมือน เราจะตกปลาสักทีเราต้องรู้ว่า แม่น้ำสายนี้เนี่ย หรือมันมีจุดไหนที่น้ำนิ่ง
ค่ะ
แยกปลาออกจากน้ำให้ได้
ค่ะ
หัวโจกต้องดึงออกมาอ้อข้อสำคัญครับคุณสุภาดาครับ
อะไรคะ
ปัจจัยต่างๆนี้เกิดไม่ได้ถ้าไม่มีผู้สนับสนุน
ค่ะ
เมื่อกี้เราเกริ่นไปเรื่องของ ร้านแต่งซิ่ง
ค่ะ
ร้านดัดแปลงรถ อู่ซ่อมรถ
อืม
รถส่วนใหญ่ที่เอามาแข่งกันเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่รถที่ซื้อมาจากห้างแล้วก็ออกมาเป็นอย่างนั้นนะครับพวกนี้ไม่เอาแข่งนะครับ จะต้องไปตกแต่งความเร็ว
เอาไปโมเครื่อง
มากกว่านั้นไปโมครับ modify ไปโมนะครับไปโมแล้วโมเองก็ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องมีไอ้ร้านพวกนี้ทำให้
ค่ะ
และข้อสำคัญส่งต่ออีกครับ
ส่งไปไหนคะ
ถ้ารถที่มาโมจากร้านนี้แข่งชนะอยู่เรื่อยลูกค้าก็จะเยอะตาม
ค่ะ
นี่ก็เป็นตัวการสำคัญที่เราต้องดำเนินการ
อืม ค่ะ
ถ้าปราศจากกลุ่มนี้ หรือว่ากลุ่มนี้ไม่เห็นแก่รายได้เล็กๆน้อยๆ
ค่ะ
หรือเรื่องต่างๆเนี่ย นะครับเราดำเนินการได้ป้องกันได้เราไปประชาสัมพันธ์ได้ก็เหมือนร้านเกมครับใช่ไหมครับ เข้มขัดไม่ให้เด็กอายุต่ำกว่า18 ปีไปเล่นเกมผมถามว่าเด็กที่ไหนจะไปเล่นที่ว่าร้านไม่ให้เข้า
ใช่
อันนี้ก็แบบเดียวกัน
ค่ะ
ต้องร่วมมือกันทุกฝ่ายแบบนี้ครับ
ค่ะแล้วในส่วนของมาตรการล่ะคะที่จะกดดันหรือว่าจับกุมผู้กระทำความผิดทั้ง4กลุ่มเหล่านี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีมาตรการยังไงบ้าง
ครับ จริงๆแล้วแต่ละกลุ่มนี้วิธีการดำเนินการอาจจะแตกต่างกันออกไป
ค่ะ
แต่แตกต่างเรื่องของยุทธวิธีนะครับ
ค่ะ
แต่หลักใหญ่เหมือนกัน 1เอากันก่อนแข่ง เช่นวันนี้วันสมมุติว่าวันนี้เป็นวันที่ไม่ใช่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์
ค่ะ
เป็นวันพฤหัสผมยกตัวอย่างยังไม่มีการแข่งโดยส่วนใหญ่ การแข่งโดยทั่วไปส่วนใหญ่จะแข่งหลังเวลา 24 นาฬิกาเป็นต้นไป
หลังเที่ยงคืน
ครับอย่างนี้คือจะรวมกลุ่มกันตั้งแต่ 4 ทุ่มละ นะครับและช่วงเวลาก็เป็นวันหยุดที่ว่าเพราะฉะนั้นในช่วงเวลาที่ยังไม่ใช่มีการแข่ง
ค่ะ
ถ้าจะต้องดำเนินการป้องกันก่อนแข่งเช่นการเข้าสู่ชุมชนการไปให้ความรู้กันการที่เราคุยกันวันนี้ ก็เป็นส่วนหนึ่งในการประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนรู้ว่ามันเป็นปัญหาที่ทุกคนต้องช่วยกันนะ
ค่ะ
ข้อต่อมาครับ จุดที่ถนนที่ตำรวจต้องไปตรวจสอบ ว่าถนนเส้นไหนชุมชนไหนย่านไหนทราบว่าแถวบ้านคุณสุชาดาแถวโคกครามก็มีถนนหนึ่งเส้น
ค่ะ
ที่ยาวๆใช่ครับจะยาวประมาณ
เส้นเกษตรนวมินทร์ค่ะ
คือจะมีความเรียบหรือเส้นตรงประมาณเกินกว่า1 กิโลเมตร
ค่ะ
กลุ่มพวกนี้ก็จะใช้กันเพราะฉะนั้นตำรวจพื้นที่ต้องไปสำรวจ วางมาตรการต่างๆดูทางหนีทีไล่
ค่ะ
ทางซอกซอยต่างๆไงถนนโค้งถนนอะไรต่างๆแสงสว่างไงอันนี้เป็นสิ่งที่การบ้านต้องทำก่อน
ค่ะ
อันที่3การป้องกันครับไปหา ตามจุดที่ร้านต่างๆเหล่านี้ อู่ต่างๆเหล่านี้ นะครับร้านโมดิฟายต่างๆเหล่านี้เป็นยังไง
ค่ะ
อันที่4ครับเข้าไปในชุมชน ไปหาหัวโจกไปหากลุ่มไปกดดันไปขอความร่วมมือผู้นำชุมชนตากชุดตำรวจชุมชนต่างๆเข้าไป พอเดินต่างๆครบถ้วน อีกอันหนึ่งอาสาสมัคร หรือพี่น้องประชาชนที่ เห็นว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญ กลุ่มคนเหล่านี้ทั้งหมดรวมกัน พบเห็นแค่รวมกลุ่มกันตอนประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มรีบแจ้งตำรวจละ
ค่ะ
3หมายเลข
หมายเลขอะไรบ้างคะ
191 อันนี้พระเอกเลย
ค่ะ
อันที่2เกี่ยวกับจราจรโดยตรง 1197และหมายเลขที่3เนี่ยท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลเอกอดุลแสงสิงแก้วเติมเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
รับร้องเรียนตลอด24ชั่วโมง1599ทั้ง 3หมายเลขโทรฟรีครับท่านโทรได้ตลอดแค่เห็นรวมกลุ่มแจ้งนี่เป็นมาตรการป้องกันละเห็นยังครับถ้าทำพร้อมๆกันหลายๆอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ต้องรอให้แข่ง
1599 ค่ะ
ทำไว้ก่อน ไปเจอคนรวมกลุ่มที่ไหนมอเตอร์ไซค์รวมกลุ่มกันสัก4
ค่ะ
ทุ่มสัก50คันแจ้งตำรวจก่อนตำรวจเข้าไปปิดล้อมตรวจค้นยึดรถคันที่ดัดแปลงสภาพวันนั้นแข่งไม่ได้ละ
ค่ะ ค่ะ
วันรุ่งขึ้นเจออีก ก็ไปอีก ทลายอีก ไปเจอที่ปั๊มอื่นเอาอีกผมคิดว่าถ้าเริ่มการอย่างเงี้ยยังไม่มีการแข่งเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ความอันตรายก็ไม่เกิดนะครับ
แต่ในขณะเดียวกันหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะปัญหานี้ก็มีมาตั้งแต่
ครับ
เนิ่นนานเป็นปัญหาคลาสสิก
ครับ ครับ
ยุคไหนตำรวจยุคไหนก็ปราบปรามไม่ได้สักที
ครับ
แล้วท่านโฆษกตรงนี้มองว่ายังไงบ้างคะ
ตำรวจเป็นหนึ่งในกระบวนการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องตรงนี้ครับ
ค่ะ
ตำรวจอาจจะเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายในการจับกุมแม้แต่การจับกุมจะฟ้องศาลก็ต้องให้อัยการเป็นผู้ฟ้อง
ค่ะ
ข้อหาข้อกฎหมายต่างๆที่ตำรวจเสนอไปก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพนักงานอัยการ
ค่ะ
หรือศาลที่จะลงโทษ กฎหมายที่เราเสนอไปเหมือนกันเมื่อข้อกฎหมายอาจจะมีหลายมาตราหลายพระราชบัญญัติ
ค่ะ
แต่ก่อนเราอาจจะมุ่งเน้นไปบางพระราชบัญญัติ
ค่ะ
เช่นเรื่องของ จราจรทางบกเรื่องรถแข่งดัดแปลงสภาพรถ
ค่ะ
ตอนนี้เราขอเติมพรบเด็กและเยาวชน เพื่อจะต้อง ขอว่าผู้ปกครองต้องมีส่วนร่วมด้วย ถ้าผู้ปกครองท่านใดที่มีหลักฐานพิสูจน์ได้ว่าปล่อยปละละเลยหรือไม่มีส่วนร่วมในการดูแลเรื่องนี้อาจจะต้องถูกทัณฑ์บนก็ว่าไปนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยสรุปว่า
ค่ะ อืม
ในส่วนของตำรวจเป็นเพียงปลายเหตุ
ค่ะ
เมื่อกี้ป้องกันก็ช่วยกัน การดำเนินการเรื่องของการลงโทษก็ช่วยกันแต่มาตรการยุทธวิธีเนี่ยเดี๋ยวมาคุยกันต่อ
ค่ะ ค่ะ
ตำรวจจะทำยังไงนะครับ
ค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย กรมการค้าต่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์ และ www.bangkokvoice.com
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการถอดสลักข่าวคุณผู้ชมยังอยู่กับดิฉันสุภดาวิจักรชัยวงศ์นะคะแล้วก็ท่านโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีดร.ปิยะอุทาโยค่ะมาพูดถึงเรื่องกฎหมายกันบ้างดีกว่าค่ะท่านโฆษกเด็กแว้นโดนจับ
ครับ ครับได้ครับ
กฎหมายมีบทลงโทษอะไรบ้างคะ
กฎหมายหลักข้อแรกคือ พระราชบัญญัติจราจรทางบก
ค่ะ
นะครับ2522 อันนี้มีหลายมาตราเลยเช่นแข่งรถในทาง ก่อให้เกิดความหวาดเสียว ไม่สวมหมวกกันน็อก
ค่ะ
เห็นไหมครับ ขับรถ เขาเรียกในที่คับขันแซงรถที่คับขันเอาทุกข้อหาไอ้ที่จะผิดอันนี้อันที่หนึ่งก่อน
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองคือเรื่องของ กฎหมายเกี่ยวเรื่องพระราชบัญญัติ ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม
อะไรคะ
ดัดแปลงสภาพรถ
ค่ะ
รถดีๆก็มาอยู่อย่างเงี้ยต้องมีท่อมีกระจกมีอะไรต่างๆเอาว่ามาโดน
ค่ะ
นะครับอันต่อมาคือถ้าสมมติ ตำรวจเขาตั้งด่านอยู่
ค่ะ
วิ่งชนด่านแหกด่าน ก็ ต่อสู้ขัดขวางการกระทำที่ของเจ้าพนักงาน
ค่ะ
เห็นไหมครับเจอต้องเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ
ถ้าชนเจ้าพนักงาน บาดเจ็บเสียชีวิตโดนข้อหาพยายามฆ่าอีกโอ้โหสนุกเลย
ค่ะ
ทีนี้ แค่คิดจะสนุกสนานปรากฏว่าโดนข้อหาต่างเหล่านี้ อนาคตอายุเกิน20อยากทำงานที่ไหนประวัติมีหมดแล้วครับไม่ได้ทำงานแล้ว
ค่ะ แต่ในบางคนเนี่ยเป็นเยาวชนล่ะคะตรงนี้ทางกฎหมายเขามีบทลดหย่อนโทษไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับคืออย่างนี้ครับผมต้องบอกว่าต้องแยกออกชัดเจนในกลุ่ม203คนที่เราจับมาเนี่ย
ค่ะ
ถึงต้องมีหัวหน้าชุดเป็นยุทธีตำรวจอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เน้นย้ำไว้ว่า ต้องมีการแยกแยะกลุ่มผู้ต้องหาออกมาชัดเจนดึงหัวโจกออกมา
ค่ะ
ดึงกลุ่มผู้สนับสนุนออกมา
ค่ะ
ดึงเด็กออกมา
ค่ะ
ดึงผู้หญิงออกมา ดึงผู้ใหญ่ออกมา มาตรการลงโทษผู้ใหญ่กับเด็กต่างกัน
ค่ะ
เด็กนะครับจะเป็นไปตามกฎหมายของเด็ก พอถูกจับปุ๊บ การจับกุมของเด็กก็จะไม่ใช้เครื่องพันธนาการ ถูกต้องไหมครับเชิญผู้ปกครองมาพบ
ค่ะ
เชิญเข้ามาถ้ากรณีตักเตือนได้ก็ตักเตือนเช่นผู้ดูอะไรว่าไปแต่คนแข่งเนี่ยก็เข้าสู่กระบวนการของกฎหมายเด็ก นะครับมีนักจิตวิทยามาสอบมีอะไรต่างมาสอบส่งสถานพินิจ
ค่ะ ค่ะ
อะไรต่างๆว่าไปกระบวนการตามนั้น
ค่ะ
ส่วนผู้ใหญ่ก็เข้าสู่ศาลผู้ใหญ่
ค่ะ
ลงโทษถ้ารับสารภาพศาลก็ลงโทษตามอัตราโทษ
ค่ะ
นะครับมีทั้งจำคุกไม่เกิน3 เดือนปรับไม่เกิน 6,000 บาทอะไรก็แต่ว่ากันไปตามแต่ละข้อหา
ค่ะ
แต่สิ่งที่เราอยากจะเติม
คืออะไรคะ
เราจะเติมเรื่องของการริบทรัพย์สิน
นั่นคือรถ
รถถูกต้องครับรถที่ใช้กันหรืออย่างอื่น
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ไมโครโฟนที่กองเชียร์ใช้เชียร์ รถ
อันนี้ก็โดนด้วย
โดนด้วยครับถือว่าเป็นทรัพย์สินที่ใช้ในการกระทำผิด
ค่ะ
นะครับ ไมโครโฟนเครื่องเสียงประกาศเชิญชวนรถปิกอัพที่มาจอดด้วย เอาหมด
ค่ะ
แต่ว่าตำรวจยึดเองไม่ได้เราต้องเสนอศาลเป็นผู้ยึด
ค่ะ
ซึ่งผ่านมาศาลก็กรุณายึดทั้งนั้นนะครับอันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งอีกอันหนึ่งที่ท่านผู้บัญชาการแห่งชาติได้เติมคือ
ค่ะ
ความเกี่ยวพันของอาชญากรรมเกี่ยวกับรถ จะเกี่ยวข้องกับรถหายเราจะตรวจสอบประวัติสำคัญที่จะเติมครับตรวจยาเสพติดครับ
ค่ะ อืม
ถ้าฉี่สีม่วงก็ต้องโดนเข้าสู่กระบวนการยาเสพติดอีก
โดน ค่ะ
เห็นยังครับน้องๆ เป็นไปได้ ตำรวจเอาจริงๆเอาจริงๆดังนั้นแต่ละกฎหมายแต่ละข้อหาเราเอาอย่างเต็มที่
ค่ะ ค่ะ นอกจากในส่วนของตัวเด็กแว้น
คู่แข่งหรือตัวเด็กครับ
ค่ะในส่วนของร้านแต่งรถหรือว่าคนที่สนับสนุนล่ะคะ
ร้านหลักๆเนี่ยจะโดนข้อหาผู้สนับสนุน
โดนยังไงคะ
กฎหมาย ยาคือผู้สนับสนุนให้มีการกระทำผิด
ค่ะ
มีโทษเท่ากับตัวการ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกฎหมายเมื่อกี้ที่บอกเลยครับ เด็กแว้นข้อหาเรื่องอะไรขับรถหวาดเสียวดัดแปลงสภาพรถ
ค่ะ
ถ้าไปชนตำรวจเจอข้อหาพยายามฆ่าผู้สนับสนุนกองเชียร์ทั้งหลายร้านตัดตกแต่งโดนด้วย
ค่ะ
แต่จะว่าเป็นแต่ละกรณีไป
ค่ะ
แล้วมาโดนในเรื่องอื่นอีกเช่น พระราชบัญญัติเกี่ยวกับเรื่องของเทศบาลทั้งหลาย
ค่ะ
ร้านแต่งรถทำเอาทางเท้าเลอะเทอะ การวางสิ่งของ ผิดกฎหมายอุตสาหกรรม นะครับไปดัดแปลงสภาพเดี๋ยวเราจะขุดกฎหมายมา เราเสนอฟ้องให้หมด
ค่ะ ค่ะในขณะเดียวกันก็มีคนบอกนะคะว่าอย่างเห็นตามข่าวว่าอาจจะมีชาวบ้านบางคนเนี่ยไม่พอใจหรือว่าคนใช้รถใช้ถนนเนี่ยเห็นเด็กกลุ่มนี้แล้วเกิดอาการภาษาชาวบ้านบอกว่าหมั่นไส้
ครับ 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 ครับ
ไปทำร้ายร่างกาย <laughs> ตรงนี้มีโทษอะไรไหมคะ
หมายถึงว่าชาวบ้านไปทำเขาใช่ไหมครับ
ชาวบ้านไปทำกลุ่มเด็กแว้น
คือผมไม่อยากให้การแก้ปัญหาตรงนี้ เป็นการแก้ปัญหาตาต่อตาหรือฟันต่อฟัน
ค่ะ
ตำรวจเองโดยเฉพาะท่านผู้บัญชาการแห่งชาติพยายามจะหลีกเลี่ยงมากที่สุดดังนั้นพี่น้องประชาชนอย่าลงมือเองครับ ผมว่าหมายเลข3เบอร์เนี่ย
ค่ะ
ท่านโทรได้ตลอดเวลา
ค่ะ
ท่านโทรไปสถานีตำรวจ ตอนนี้ทุกสถานีตำรวจเนี่ยต้องตื่นตัวละ
ค่ะ
ไม่ตื่นตัวขนาดผู้บัญชาการแห่งชาตินั่งหัวโต๊ะเองนี่ก็ไม่รู้จะว่าอะไรละนะครับท่านแจ้งไปก่อน
ค่ะ
อย่าทำเอง และอาจจะอันตรายต่อตัวท่านด้วย
ค่ะ ค่ะ
ตำรวจจะมีวิธีการมียุทธวิธีหลายแบบที่จะทำซึ่งบางอย่างต้องเรียนคุณสุภาดาว่าบางอย่างเราก็จะบอกนะตรงนี้เช่นเราจะตั้งด่านที่จะตั้งด่านชั้นเดียวเราตั้ง3ชั้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับและเราจะมียุทธวิธีในการ ซึ่งท่านผู้บัญชาการชาติให้วางเป็นระบบมาตรฐานทั้งประเทศเหมือนกัน นะครับมีหน่วย
ค่ะ
ดูต้นทางระวังหน้าหน่วยจับกุมหน่วยสอบสวน หน่วยยึด อะไรต่างๆเหล่านี้นี่เราจะเตรียมการไว้
ค่ะ ค่ะตามข่าวนะคะหนังสือพิมพ์โพสต์ทูเดย์บอกว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็มีเครื่องไม้เครื่องมือในการปราบเด็กแว้นเนี่ยท่านพอจะเล่าเครื่องนี้ให้ฟังได้ไหมคะ
ครับ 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 ครับจริงๆแล้วอุปกรณ์ในการดำเนินการเรื่องนี้ มีมาโดยตลอดนะครับและมันไม่จำเป็นต้องเป็นอุปกรณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ก็เรียกว่าแผงตรวจรถก็ใช่ไฟก็ใช่
ค่ะ
กระบองไฟก็ใช่
ค่ะ
ต่อไปก็พัฒนาถึงขั้นขอเอารถขยะรถ10 ล้อที่ผ่านมา 2-3 เดือนแล้วก็มีรถตุ๊กๆนะครับก็แถมต่ออีกวันก่อนท่านผู้บัญชาการแห่งชาติ
ค่ะ
ก็ขอความเห็นจากทุกฝ่าย ก็มีฝ่ายอำนวยการด้านส่งกำลังบำรุงเนี่ยเขาบอกว่ามีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่ง ที่เดิมเคยเขาเอามาใช้สำหรับการ กั้นรถที่จะไปเกี่ยวกับม็อบอะฮะ
ค่ะ
จะไปเข้าสถานที่ราชการต่างๆเนี่ยน่าจะลองใช้ตรงนี้ได้ ในฝ่ายบริการก็เลยบอกว่าเอาละเรามาลองทดลองดู
ค่ะ
ใช้ได้ผลหรือเปล่าทดลองดูแล้วก็น่าสนใจแต่
แต่อะไรคะ
ท่านผู้บัญชาการกันว่าอุปกรณ์ชิ้นใดก็ตามที่เอามาใช้เนี่ยต้องคำนึงถึงความปลอดภัยทั้งของตำรวจ และของผู้ที่เราจะดำเนินการเขาด้วย
ค่ะ
เราไม่ได้มองเขาเป็นอาชญากร
ค่ะ
ถ้าเป็นอันตรายต่อเขามากไปเราอาจจะไม่ใช้
ค่ะ
เรากำลังให้ฝ่ายกฎหมายกับฝ่ายยุติธรรมเนี่ยไปตรวจสอบก่อน
ค่ะ
ถ้าได้ผลเราเอามาใช้ถ้าคิดว่ามันจะอันตรายไปเราอาจจะไม่ใช้ก็ได้
ค่ะแต่มาตรการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่บอกว่า1เดือนนับจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะเห็นผลสำเร็จมากน้อยแค่ไหนเกี่ยวกับเรื่องของการปราบเด็กแว้นท่านโฆษกมองว่ายังไงคะ
ครับ ครับ คืออย่างนี้ครับปราบได้ 0% เนี่ยคงเป็นไปได้ยากเพราะผมว่าปัญหานี้มันต้องแก้โดยภาพรวมช่วยกันหลายฝ่ายแต่สิ่งหนึ่งที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหวังไว้คือใน1เดือนนี้เมื่อ
ค่ะ
หัวขบวนตัวท่านผบ.ขับเคลื่อนละ
ค่ะ
ทุกโรงพักขับเคลื่อน จากการร้องเรียนในกรุงเทพมหานครผมยกตัวอย่างเฉยๆนะครับต่างจังหวัดก็มีร้องเรียนเหมือนกัน
ค่ะ
ตัวเลขที่เคยร้องเรียนเดือนละประมาณถัวเฉลี่ย300 ครั้ง
เดือนหนึ่ง
ในเดือนนี้ต้องลดลง
ค่ะ
เพราะอย่างน้อยพี่น้องประชาชนเดือดร้อนน้อยลง
ค่ะ
ความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนได้ลดลงเนี่ยคือความฝันของเราแล้วครับ
ค่ะ
และเราจะพยายามทำต่อไปเรื่อยๆครับ
ค่ะสุดท้ายท่านโฆษกมีอะไรอยากฝากถึงคุณผู้ชมไหมคะเชิญค่ะ
ครับจริงๆแล้วอย่างผมนำเรียนนะครับปัญหาเรื่องของเด็กแว้นหรืออย่างอื่นๆก็แล้วแต่นั้นตำรวจเป็นเพียงแค่หนึ่งในส่วนที่จะแก้ไขปัญหาจริงๆแล้วปัญหาสำคัญเกิดจากบ้านเกิดจากชุมชน ถ้าผู้ปกครองนะครับผู้นำชุมชนพี่น้องประชาชนต่างๆช่วยกันดูแลบุตรหลานของท่านพบเหตุต้องสงสัยพบเหตุต่างๆที่จะเกิดปัญหาเนี่ยแจ้งตำรวจก่อน กระทรวงทบวงกรมอื่นที่จะต้องมีส่วนร่วมในการแก้ไขนี้เรามาลงขันช่วยกันนะครับผมว่าเราแก้ปัญหาที่ถูกทางครับตำรวจพร้อมเสมอที่จะให้การดูแลแต่ถ้าได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายเนี่ยผมเชื่อว่าปัญหานี้แก้ได้ครับ
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะหรือว่าผู้ใช้รถใช้ถนนในยามค่ำคืนนะคะอย่างที่ท่านโฆษกบอกไปนะคะหากพบเห็นการรวมกลุ่มของเด็กแว้นนะคะหรือคิดว่าน่าจะมีการแข่งขันเส้นทางถนนสายนี้หรือว่าสายนั้นเนี่ยนะคะสามารถแจ้งไปได้นะคะที่3หมายเลขด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นหมายเลข191 1197และหมายเลข1599สำหรับรายการถอดสลักข่าวค่ำคืนนี้ต้องขอขอบคุณท่านโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติมากนะคะพลตำรวจตรีดร.ปิยะอุทาโยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
และตอนนี้หมดเวลาของรายการถอดสลักข่าวแล้วนะคะเราสองคนต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับ